ทุกวันนี้จะไปตังใดก็น่ากลัว โลกมันไปไขว้ทั่วสารทิศ จะออกบ้านแต่ละเตื้อก็ต้องคิด เฮ้ยเราจะติดมันไหมเนี่ย ดีนะยังมีแอปเซเว่นกัน อย่างน้อยหันขนมแล้วหายเพลีย ดีกว่าผ่อข่าวแล้วอารมณ์เสีย เธอขใจใส่เกียร์หมาไปเซเว่น อ้าวไปจะไปเซเว่นเดินมาเล่นๆเซเว่นอยู่ไหน อ้าวไปจะไปเซเว่นเตลมาเล่นๆเซเว่นอยู่ตังใด อ้าวไปจะไปเซเว่นเตลมาเล่นๆเซเว่นอยู่ที่ไหน อ้าวไปจะไปเซเว่นเตลมาดุ่มๆตกหลุมเซเว่น สวัสดีทุกคน Snow Story นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Snow Enjoy และ Snow Enjoy วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาดู 12 ขนมยุคปัจจุบันในเซเว่นที่เห็นแล้วนึกถึงวันวานจะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
คนถ่ายยังมอง
ปะโถ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นขนมปูไทย อันนี้เชื่อว่าถ้าทุกคนเห็นแล้วต้องนึกถึงวัยเด็กๆของเราแน่เลยนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆกินปูไทยบ่อยมาก ทุกร้านก็จะมีขนมปูไทยขายเลยนะคะ ก็เมื่อก่อนจะเป็นซองเล็กๆอะนะ ซองเล็กๆ ไม่ได้ซองใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่ารสชาติ จะเหมือนตอนเด็กๆหรือเปล่า กลิ่นเหมือนเดิม
มีน้ำจิ้มไหมวะ
ไม่มีปูไทยไม่น้ำจิ้ม
อ๋อน้ำมันไก่
เอามันไก่จ๋าหรือเปล่า
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไก่ จ๋า จ๋า
กรอบเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม รสชาติคงเดิม อันนี้ชอบมากเลยนะคะ ต่อมาชิ้นที่2นะคะ อันนี้จะเป็นจอรี่สติ๊ก นี่มีในเซเว่น นี่คลิปแล้วคลิปกล่องสุ่มของเราค่ะ กล่องสุ่มขนมยุค 90 ก็มีนะ ถ้าใครจำได้ ใครจำไม่ได้นะ กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้เราด้วยนะคะ อันนี้จอรี่สติ๊กนะคะ ปัจจุบันในเซเว่นก็ยังมีขายอยู่ แพ็คละ 5 อัน จำราคาไม่ได้แล้วอะ ประมาณ 20 กว่าบาทนี่แหละ นี่ มีหลายรสชาตินะคะ จอรี่สติ๊กวิตามินซีสูง มี 5 รสชาติ มี 5 สี นี่ จอรี่สติ๊กสับปะรด น่ารักอะเหมือนตอนเด็กๆเลยอะ จอรี่สติ๊กสับปะรด จอรี่สติ๊กสตรอเบอรี่ นี่ จอรี่สติ๊กองุ่น จอรี่สติ๊กส้ม และก็จอรี่สติ๊ก อ๋อ มันเหมือนกัน นี่ สตรอเบอรี่ มี 4 รสชาติ 5 ชิ้น เหมือนกันเลย texture เหมือนกัน เนี่ย ตอนเด็กๆก็แบบนี้แหละค่ะ มันจะเปรี้ยวๆหวานๆทุกอันเลย ทุกรสชาติเลย ไปหาซื้อได้นะในเซเว่นทุกคน มีขาย นี่มาดูชิ้นที่ 3 กันดีกว่า อันนี้นะคะ เห็นแล้วนึกถึงตอนเด็กๆเลย ตัวนี้คือขนมในดวงใจที่อร่อยมากๆนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นสโตนช็อกโกบอลนะคะ มันจะเป็นขนมหินที่เป็นช็อกโกแลตนะคะ กินแล้วฟินอร่อยมากๆเลย
รูปร่างเป็นหินไม่ใช่เป็น
รูปร่างเป็นหินแต่กินแล้วเป็นช็อกโกแลต
อะไรเอ่ย
ชื่อดึบชื่อดึบ เนี่ย ตอนเด็กๆอ่ะ ชอบมาก ฟินเวอร์ ถ้าใครเห็นในเซเว่นนะ พนันได้เลย ถ้าใครเกิดยุค 90 อ่ะ จะต้องนึกถึงขนมนี้ในวัยเด็กๆแน่นอน อร่อยมาก ต่อไปชิ้นที่ 4 กันเลย ชิ้นที่ 4 อันนี้นะคะ จินนี่บอลช็อกโกแลตนะคะ ขนมหวานช็อกโกแลต นี่ทุกคน เห็นแล้วก็นึกถึงวัยเด็กแน่นอนเลยใช่ไหมทุกคน มีช็อกโกแลตอยู่ข้างในจินนี่จ้าจินนี่บอล
ห่อ ห่อเป็นรูปลูกบอล
โอ้โอ้โอ้ ช่วงนี้เชื้อโรคไม่ทำงานนะคะ นี่ ฟิล์ม
มีไส้ไหม
ไม่มีไส้
โอเคเหมือนเมื่อก่อนไม่มีไส้
หวานรสชาติเหมือนก่อนเลยอันนี้ จินนี่บอล ไปชิ้นที่ 5 กันเลย นี่ ช็อกกี้ช็อกกี้ ช็อกโกแลตช็อกกี้ ใครใครกินยกมือขึ้น
อันนี้เห็นในโฆษณาบ่อยมากเมื่อก่อน ดูการ์ตูนช่อง 9อ่ะ んだん心惹かれてくこの星の希望のかけ
มันจะออก
มันอร่อยใช่ใช่มันอร่อยมาจนถึงทุกวันนี้เลยเนาะมันก็เลยขายได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ
อืม
มีร้านทั่วไปที่ไม่ใช่เซเว่นก็มีขายนะปัจจุบันเนี้ย เมื่อก่อนก็ มีขายแล้วก็ชอบกินมากๆเลย อันนี้ ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนอะมันฟินอยู่นะแบบกินไปดูการ์ตูนไปอย่างเงี้ยเนาะ รสชาติเหมือนเดิมเลย ฟินมากเลยมาดูชิ้นที่6กันค่ะชิ้นที่6อันนี้เป็นมิลโก้เป็นนมอัดเม็ดนะคะตาโรสเซลล่าเป็นแผงเป็นแผง นมเม็ดเป็นแผง บางอันก็จะเป็นซองรูปหัวใจเล็กๆเลยเนาะตอนเด็กๆของเราเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นแผงแบบนี้ก็มีตอนเด็กๆโอ้ยเนี่ยมันชอบพี่มันเป็นกลิ่นเนี้ย อร่อยเนาะ
อืม
นี่อร่อย อุ้ยกินแล้วหยุดไม่ได้อะ ขนมเมื่อก่อนก็เป็นขนมง่ายๆเนาะ แค่ได้กินก็ฟินอะ ตอนนี้แค่ได้เห็นก็ฟิน มันทำให้เรานึกถึง วันวานตอนที่เราเป็นเด็ก
ใจฉันเมื่อลอย หากเธอยังคอยฉันคอยอุ่นใจ
มาต่อกันด้วยชิ้นที่7เลยชิ้นที่7อันนี้ก็ขนมหวานใจของเราตอนเด็กๆนะคะเห็นชิ้นนี้แล้วนะคะนึกถึงขนมยิ้มยิ้มนะคะยิ้มยิ้มที่เป็นแท่งช็อกโกแลตแล้วก็จิ้มครีมนะคะแต่อันเนี้ยจะเป็นตายันยันขนมยันยันช็อกโกแลตแท่ง
ยิ้มยิ้มยันยัน
เมื่อก่อนยิ้มยิ้มตอนนี้ยันยันนะคะ เมื่อก่อนอ่ะมันจะมีทั้งที่แบบเป็น ไม่ได้เป็นกรวยแบบนี้เนาะแล้วก็ มีทั้งกรวยแบบนี้แต่มันเป็นยี่ห้อ ยิ้มยิ้มอันนี้เป็นยันยัน มาดูชิ้นที่8ของเรานะคะนี้จะเป็นริงป๊อปจัมโบ้ นี่ไงคือขนมที่เราตามหาตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว ริงป๊อปในเซเว่นยังมีขายอยู่นะ ไปหาซื้อกันได้นะคะ ริงป๊อปริงป๊อปจัมโบ้นี่ไงนี่ไง ใช่ไหมที่เราตามหา
เออนี่แหละ นี่แหละ
ริงป๊อปจัมโบ้ นี่เราเคยเล่นเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายขอแต่งงานอย่างนี้ใช่เมื่อก่อนอะ ก็แหวนเพชร <laughs> รสชาติฟินเลยอะ มันเหมือนกินเยลลี่องุ่นอะ ชอบชอบ มันมิบมับมิบมับวิบวับวิบวับ นี่ก็คือชิ้นที่ 8 ของเรานะคะ มันจะเป็นขนมเหรียญช็อกโกแลตอะทุกคนจำได้ไหมเมื่อก่อน มันจะเป็นเหรียญแบบเนี้ย แล้วตอนที่เราจำได้นะ มันก็จะมีทั้งที่มันอยู่ในตาข่ายแบบเนี้ย ในถุงแบบนี้ แล้วก็ที่มันจะอยู่ใน กล่องพลาสติกใสๆอ่ะ กลมๆ แล้วก็มีฝาพลาสติกอ่ะปิด
เมื่อก่อนมันมีไซส์เดียวหรือเปล่า
ใช่ มันจะมีไซส์เดียว อันเนี้ยมันเหมือนแบบประยุกต์มาให้เป็นหลายๆไซส์เนาะ เหมือนเอาไปเล่นขายของได้อะไรเงี้ย
ก่อน
มันก็จะมีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน อันนี้เชื่อว่าทุกคนเคยเห็นแล้วก็เคยกินแน่นอนนะคะ แล้วก็ในเซเว่นมันจะมีแบบนี้ขึ้นมาอีกอ่ะ มันจะเป็นแบบยูนิคอร์น มันก็จะเพิ่มความน่ารักมาอีก แต่แว็บแรกที่เห็นก็คือนึกถึงเลย นึกถึงขนมเหรียญช็อกโกแลตในสมัยแต่ก่อนเลยอะ ในตอนที่เราเป็นเด็กๆอะ แน่ เหรียญ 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 ทุกคนคะ เมื่อกี้นะคะ เราพูดผิดนะคะ เหรียญช็อกโกแลตนะคะ จะเป็นชิ้นที่ 9 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่ 10 กันเลยค่ะ ชิ้นที่ 10 จะเป็นอันนี้ จะเป็นโบตันซุปเปอร์เลมอนนะคะ อันเนี้ยแว็บแรกที่เราเห็นนะคะ คือเรานึกถึง ชิปเปอร์หรือเปล่าที่เป็นเม็ดที่เป็นกล่องคล้ายๆแบบเนี้ย เป็นกล่องนะ แล้วเม็ดอมมันจะเปรี้ยวมากๆเลย ปะโถ เปรี้ยวนานกว่านั้นอีก โห เปรี้ยวมาก ต่างจากอันนี้ลิบลับฟ้ากับเหว คือใครง่วงนอนนี่ตื่นแน่ๆอันเนี้ย หวานละ อันนี้เปรี้ยวเนี่ย ใครง่วงๆนี่ ตาตื่นเลยนะคะเนี่ย มาดูชิ้นที่ 11 กัน ชิ้นที่ 11 นี่ นี่เห็นไหมทุกคน จุ๊บปะจุ๊บ แกะยากมากอันเนี้ย เมื่อก่อนเราแกะยากมากๆเลยเราแบบตอนเป็นเด็กอะเราอารมณ์เสียกับจุ๊บปะจุ๊บอันนี้มาก มันแกะยาก เดี๋ยวมาดูนะว่าตอนเนี้ยมันแกะยากอยู่ไหม เหมือนจะง่ายขึ้น ลูกอม เฮ้ย เป็นทูโทนอะ เหมือนตอนเด็กๆอะ ฟันเราก็ ไม่ค่อยผุนะ แต่ฟันเพื่อนเราอะจะผุ เพราะว่ากินลูกอมอย่างนี้แหละ ถ้าใครกินลูกอมแบบนี้เราก็ต้องแปรงฟันนะคะ เด็กๆดูไว้ด้วยนะคะ และแล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้ายของเราไม่อยากให้หมดเลย ชิ้น 12 ของเรานะคะ อันนี้ Big Broom Big Broom Big Broom หมากฝรั่งยอดฮิต เมื่อก่อน เอามาเล่นเป่าลูกโป่งกัน นี้เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จัก เอ๊ะ แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะ มันจะเป็น อันยาวๆ เล็กๆ ยาวๆ เนาะ ตอนนี้เหมือนเอามารวมในกล่องเดียวนะคะ 3 รสชาติ โคลา สตรอเบอรี่ องุ่นนะคะ Big Broom เอามันทำไมมันไม่ลูกใหญ่อะ <laughs> พอแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 12 ขนมยุคปัจจุบันในเซเว่นที่เห็นแล้วนึกถึงวันวาน อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเรานะคะ ว่าเพื่อนๆเห็นขนมตัวไหนแล้วนึกถึงตอนเด็กๆกันบ้าง และสุดท้ายนี้ Snow Story นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา Snow Story ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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  เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ